ฮัลโหลครับ ครับผม ดูไหมดูออกไหมผมแต่งเป็นอะไรอ่ะ พีท
ได้ไหมบีฟเสียง
อาจจะคล้ายๆไลฟ์สดอยู่แล้วด้วย พร้อมเจอครับ
ก่อนอื่นถามลุค
ผมอายมากผมกลัวว่าจะไม่มีแฟนคลับแต่งมาด้วย ถ้าผมเป็นคนเดียวของผม โอ้ยหยุดถ่ายได้แล้วเกาเข้า ประมาณนี้ คิดว่าปีนี้คงสนุกว่าปีนี้คงสนุกแหละยี่สิบแปดก็ขอแหละยี่สิบแปดก็ขอแล้วรู้สึกว่าวันนี้มาเป็นความสุขให้แฟนๆ
อ่า
มันอาจจะเหนื่อยด้วยครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นัดเพื่อนไปไหนเลยคือเงียบเพื่อนยังถามเลย
ทีนี้สีน้ำเงิน
ถามเลย
ทีนี้สีน้ำเงิน
ใช่เขา
ทีนี้สีน้ำเงิน
ใช่เขาให้เราแทนใช่เขาให้เราแทน
เป็นยังไงบ้าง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 ราคาอยู่ราคาอยู่
โอ้ยผมว่ามูลค่าไม่สำโอ้ยผมว่ามูลค่าไม่สำคัญหรอกครับครับ
อ่างานเพลงงานแสดงอะไรอย่างนี้
ก็มีแต่งานเพลงงานแสดง <laughs> ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเพลงแล้วก็งานแสดงครับก็รอติดตามปีที่แล้วก็ ก็ก็เต็มที่เนาะผมว่าปีสองห้าหกแปดก็เต็มที่ปีหกเก้าเองผมว่าปีนี้ก็เต็มที่เลยจริงๆแล้วเราเองทุกคน Running Man ทุกคนเอเจนต์ทุกคนก็เต็มที่มากๆ
ต้องระวังใครเป็นพิเศษไหม
ทุกคนน่ากลัวหมดนะ
ปล่อยเมื่อไหร่
ก็มีอยู่แล้วครับก็ I ก็จะ release เพลงครับก็ เป็นโทโม ก็จะปล่อยเพลงครับก็มีอยู่แล้วแล้วก็มีผมว่าสะใจแล้วปีที่แล้วได้ลองหาอะไรใหม่ๆแต่ปีนี้ไม่ใหม่แล้วปีนี้จะเป็นความต้าอู่แบบพุ่งไปเลยครับ
อ่าอ่า
แต่มันปีนี้เราไม่ต้องใหม่แล้วเราพุ่งในแบบที่เราแบบชอบเลยอ่านครับ
อ่าเราเขาดาวที่พวกคุณได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
last one
นั่นแหละโอ้โหสร้างความฮือฮาเป็นเลยทีเดียวเป็นยังไงบ้างได้อ่าน feedback ไหม
ก็ได้อ่านแล้วก็ได้ก็ตามค่ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ต้องรอดูไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่พวกเราแล้ว
อ่า ไม่ได้อยู่ที่คุณ
ใช่ครับ
อืม
เพลงไหนฮะ ฟ้ายังมี
ก็กลายเป็นว่าทุกคนเลียนแบบว่าคุณคือร้องไม่กอดไม่ท้อ
ครับผม
อืม พวกตอนนี้คุณอยากจะแก้เกมยังไงบ้างคะ
ว่า
อ่าสรุป
ตกลงเขาเรียกธีมอะไรวันนี้ไม่ใช่ วาย ทู เค ใช่ไหม
ไม่ใช่ วาย ทู เค มันคือยุคแบบหนึ่งใช่ครับพี่ทำให้ผมไม่เซอร์ไพรส์เลยครับ แต่ว่าไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหมครับ
เป็นติดตามได้ที่ไฟไฟชื่ออะไรนะคะ
TikTok TikTok ครับ TikTok
ชื่อ